สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่เกม Minecraft ประการเอาชีวิตรอดกันต่อ จากที่ครั้งที่แล้วเราได้เจอเรือแล้วก็เจอเพชรมาสุดยอดไปเลย คราวนี้เราจะทำอะไรต่อดี อ๋อ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ ปลูก ข้าวก่อนนะครับ ปลูกข้าว ปลูกข้าว ปลูกข้าวต้องใช้ดิน ปลูกในน้ำ ปลูกในทะเลนี่แหละ ง่ายสุดละ ไป ไป อันนี้ไปก่อน แล้วก็ปลูกไปก่อน ได้ achievement แล้ว ฮึบ ฮึบ เอ้า ติดข้าว โคตร โอ้ย ขึ้นยากจริงๆแล้วเว้ย เอาประมาณนี้พอ แล้วก็ไปสร้างอีกแถวหนึ่ง สร้างอีกแถวหนึ่ง เอาเว้นน้ำเงี้ย แล้วก็พรวนดิน อีกสักแถวหนึ่งพอละ 3แถวพอ 3แถว ปึ๊บ ปึ๊บ พรวนดิน นี่ปึ๊บ หมดพอดี ไว้ เดี๋ยวเราต้องลงไปหาแร่อีกรอบนึงครับ เพราะว่า ตอนนี้อะไรอะไรก็ล่อยหลอไปหมดแล้ว ครับ ครับ นี่ครับ ที่ขุดก่อนเลย ที่ขุดจะหมดแล้ว จะพังแล้ว ครับ ที่ขุดปุ๊บ โอเค เก็บของไปก่อน เก็บของ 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 อันนี้มา เก็บทองไว้ เก็บอะไรที่ไม่ใช้ก็เก็บไป อ่าฮะ พอก่อน เรามีท็อตแล้ว โอ้ ไปลงไปขุดต่อ เฮ้ย เสียงสเกล ลงไปดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอ เค Redstone ปักท็อต โอ้ diamond ว้าว โอ้ diamond กี่เม็ดวะเนี่ย 2 ข้างล่างมีลาวาไหม ไม่มีลาวา โอเค โอ้ พังพอดีเลย ตอนนี้มี 3 4 5 สวย 6 เม็ด 6 เม็ด เยอะอยู่ ขุดเหล็กกลับบ้านไปด้วย ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก โอ้ มีแค่บล็อกเดียว โอ้ เสียง skeleton นั่นไง ออกมานี่ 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 ว่ากดผิด ตายไปซะ ทางตันอีก โอ้ เมื่อกี้เหมือนเห็นเหล็ก เหมือนเห็นเหล็กอยู่แถวนี้ โอเคเจอละ เหล็กจ้า เหล็ก เหล็ก ทางไหนต่อ ทางนี้ ทางนี้ กินปลาก่อน ครับ โอ้ redstone ต้องขุดลงไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มันตันแล้วอ่ะ ขุดลงไปอีกก็ได้วะ ทางลงของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ขุดลงทางนี้แล้วกัน เหล็กขุดกลับบ้าน ฮึบ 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 โอ้ เลสโตน ขุดลงไปข้างล่าง ขุด เจอแร่อะไรก็เก็บให้หมด เออ เบสล็อกแล้วเหรอ อยู่ที่ y เท่าไหร่นะ y 6 ที่ y 5 เดี๋ยวเราขุดตรงๆไปดีกว่า มืดก็ปักทอช อืมฮึ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อดีกว่า ไปทำอะไรข้างบนก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำ ทางขึ้นอยู่นี่ เจอเพชรแค่นี้ก็อุ่นใจละ ทางขึ้น ทางขึ้น ขึ้นไปข้างบน ไปเผาเหล็ก ไปเผาแร่ เผาอะไรก่อน ไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ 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 ลืม นี่ ทางนี้ เนาะ ทางนี้ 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 นี่ ทางนี้ ทางนี้ เสียงสเกลอีกแล้ว โอ้มืดแล้วก็นอน อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างบนบ้านเลย โอ้ ตายเอง ข้างล่างก็ เอ๊ะ ทำไมมันไม่โดนไฟเผา โอเค โดนละ ว่า creeper ไม่เอา ไม่ยุ่ง งั้นเดี๋ยวเราเดินตรงไปก่อนดีกว่า เผื่อเจออะไร เผื่อเจอสัตว์จะได้ไอ้นี่ด้วย ค่อยไปเผาแร่ทีหลัง ฮะ มีตัวอะไรไหม โอ้ เสียงหมู โอเค มีหมูตรงนี้ตัวหนึ่ง เดินสำรวจแมปก่อนแล้วก็ปักท็อตไว้ก่อน ให้มันสว่างสว่างหน่อย เอ๊ะ มันเห็นอะไร ว้าว หมู่บ้าน NPC หมู่บ้าน NPC โอ้ มีม้าด้วย สุดยอด หมู่บ้าน NPC ทำไมแมปนี้มันดีจังเลย เจอทั้งหมู่บ้าน เจอทั้งหมู่บ้าน เจอทั้งเรือ เพชรก็อยู่ใกล้ๆ โอ้ สุดยอด มีของมาให้เก็บไหม นี่ไม่ใช่ เป็นที่ทำงานของมัน โอ้ iron golem นี่ก็ที่นอนมัน ไม่เอา สั่นระฆังเล่น เฮ้ยแมว เราไม่มีปลาดิบเลยอะ เดี๋ยวเขามาจับปลาทีหลัง เสียงอยู่ใกล้ๆแต่ตัวไม่รู้อยู่ไหน ไม่ใช่ ของอยู่ไหนทำไม ตีระฆัง NPC ได้กลับบ้าน ลูก NPC นี่ก็มีประตูกล่อง มีดาบเหล็ก มีอีกไหมเนี่ย โอ้ยแหลกจังวะ ไม่มี นี่ตรงนี้มีกล่อง เอมเมอรัล มันแล้วก็แอปเปิล จิ๋วโดดบนเตียง ตรงนี้มีสัตว์เยอะเว้ย นั่นอะไรอ่ะ ภูเขาเหรอ โอ้ม้าเต็มเลย โอ้โห เอาไปก็ไม่ได้ ไม่มีที่ขี่ เฮ้ย ผึ้ง ผึ้งมาจากไหน ผึ้งมาจากไหน โอ้ ตรงนี้เป็นหิมะเว้ย มีแกะ มีวัว แต่ผึ้งออกมาจากไหน งง ตามไปดิ มันจะกลับบ้านมันไหม มันต้องมีต้นไม้บางต้นที่มันมีผึ้งใช่ไหม อ๋อ อยู่ตรงไหนเนาะ โอ้ ทำไมต้นไม้มันแหว่งอย่างเงี้ย โอ้ย เพลงดัง เนาะ แกะเต็มเลยว่ะ โอ้ ตรงนู้นก็มีแกะ ขึ้นไปข้างบนดูดีกว่า ฮึบ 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 ไม่ได้ ฮึบ ปึ๊บ ปีนเขา ปีนเขา ปีนเขาไป สวยถึงแล้ว โอ้ นี่ก็ผึ้ง มาจากไหน ก็ตรงนี้มีน้ำผึ้งด้วย รังมันอยู่ไหนอะ รังมันอยู่ข้างบนเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วนายมาบินอะไรตรงนี้ โอ้ หลุม อ๋อ นึกว่าเลวีไม่ใช่ ไก่ ไก่ ตรงนี้มีไก่ กลับไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน งงกับผึ้งอ่ะผึ้งมันมายังไง แกะเยอะจังเลยเนาะ โอ้ย มีปลาแซลมอนเกิดด้วย อ๋อ นี่ไงรังผึ้ง โอเค เราเจอมันละ มาร์คตำแหน่งไว้ก่อน โอเค เจอรังผึ้ง เดี๋ยวอนาคตเราต้องจับมันไปเลี้ยง โอ้หมาเต็มเลยเว้ย กระดูกมีอยู่2อัน ได้ไหมเนี่ย ฮึบ ไม่รักอีก เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเอาก็ได้วะ กระดูกอยู่ที่บ้านตั้งเยอะ ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์ยังวะ ทำไมแถวบ้านเราไม่มีอะไรแบบนี้เลย ตรงนี้ก็มีวัวอีก โอ้ ทำไมมันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ นี่ผมได้จับเต่าไว้ตัวนึง แต่ไม่รู้ตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมนะเต่า น้องเต่า น้องเต่า ยังอยู่โอเค รอเพื่อมันเกิดอีกตัวหนึ่ง เห็นบ่อยมากเลยแถวนี้ นั่นไงเต่า ล่อมา ล่อมานี่ ล่อมาก่อนเดี๋ยวค่อยไปจับไว้นั่น เออ มีฟักทองด้วยเว้ย ขึ้นมานี่ เต่า ลงมา อันนี้เร็วๆ คานช้าจังเลย ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้เร็วๆ โอ้เต่า ขึ้นไป เออ ขึ้นไป ลงไป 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 เออ เออ ลงไป โอเค ค่อยมาจับมันในนี่ คลิปนี้เราเจออะไรเยอะมากเลยเนี่ย ทั้งหมู่บ้านทั้งผึ้ง โอ้ มีซีดอีก2อัน ปลูกมันให้หมด ปลูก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  โอเคอยู่ โอเคครับ เป็นไง ตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณครับ